ฮะ เมื่อคืนนี้ช่วงค่ำๆนะฮะ ก็มีรายงานนะครับว่าเครื่องบินของสายการบินไทยเที่ยวบิน TG 408 จากสิงคโปร์มุ่งหน้าจะมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ ได้ส่งสัญญาณตอนที่บินอยู่เหนืออ่าวไทยนะครับ สัญญาณที่ส่งมาเนี่ย เป็นสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน ส่งไปที่หอบังคับการบิน นี่นะฮะ ก็ตอนนั้นทางหอบังคับการบินก็เลยได้รับทราบนะฮะว่ามีการแจ้งสัญญาณฉุกเฉินขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคหรือเรื่องของความต้องการทางการแพทย์ นี่นะฮะ แล้วก็ที่สุดแล้วด้วยนะฮะ คือเครื่องบินของการบินไทยลำนี้เนี่ยขึ้นที่สนามบินสิงคโปร์ชางงีตอนทุ่ม 48 แล้วหลังจากนั้นก็มีการส่งสัญญาณฉุกเฉินตอนที่บินอยู่เหนืออ่าวไทยก่อนที่ประมาณ 2 ทุ่ม 33 จะลงจอดอย่างปลอดภัยที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็ปรากฏว่าที่เขาส่งสัญญาณฉุกเฉินเพราะว่ามีผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ย ไม่หายใจ
อ้าว
นะฮะไม่หายใจ
อืม
แต่ว่าก็มีแพทย์ หรือว่าคนบนเครื่องนั้นช่วยกันปั๊มหัวใจ ทำให้ สามารถหายใจได้แต่ยังไงก็ตามแต่ต้องมีการรีบประสานรถพยาบาลแล้วก็เตรียมแพทย์เอาไว้นะก็เลยส่งสัญญาณฉุกเฉินมาที่หอบังคับการบินนะครับ
อืม
นี่นะฮะ มีคนป่วยอะ
อืมใช่
อยู่บนเครื่อง
หยุดหายใจด้วย
หยุดหายใจด้วย
โอ้โห ท่านผู้ชมฮะก็เมื่อวานนี้ตามที่มีการนำเสนอข่าวจากคุณ ภาคิน หรือว่าคุณครามที่มาร้องเรียนนะครับว่าได้พาป้าน้องอายุ 62 ปีไปหาหมอที่แผนกทันตกรรมชั้น 2 ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทพิขุกชลประทานปักเกร็ดนะครับจำนวนเกือบ 10 ครั้งแต่ไม่เคยได้รับการรักษาเลยโดยคุณป้าน้องใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกโรคพยาบาลบอกด้วยซ้ำไปว่าถึงจะได้คิวก็ต้องรอ 8 ปีนะครับก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวที่หลายคนก็งงมากเป็นไปได้ยังไงเพราะคุณภาคินก็บอกว่าอุตส่าห์ไปตี 2แล้วก็ยังไม่ได้ นะครับถามว่าคนได้คิว 1นะครับมากี่โมงมาเที่ยงคืน เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปที่ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทพิขุกชลประทานสอบถามนะครับไปเจอท่านผอ.คุณหมอสุรสิทธิ์ตั้งสกุลวัฒนานะครับแล้วก็เจอทันตแพทย์หญิงอารยาหันษา ทั้งสองท่านก็ออกมาอธิบายนะครับท่านผอ.
ข้อมูลที่บอกว่า
หมอสุรสิทธิ์บอกว่า
นะครับมารับบริการตั้งแต่ตี
ข้อมูล
2เนี่ย
อยากจะอธิบายแบบนี้ว่าที่เนี่ย
อันนี้ข้อเท็จจริง ผมคิดว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน
มีระบบคิวให้ทุกวัน สำหรับผู้ป่วย walk in
จริงระบบคิวเราจะเริ่มเปิดประมาณ6
12 คิว
โมงเช
คือ 12 คน
นะครับจนกระทั่งคิวหมด
นะฮะ และผู้ป่วยนัดหมาย
นะครับ เราก็จะปิดระบบคิวนั้น
38 คิว รวมแล้ว
ต้องเข้าใจก่อนว่าคนไข้สามารถแจ้งเพิ่มเติม
50 คิว 50 คนเท่านั้น
อืม
ได้
ที่เหลือจะเป็นด้านเฉพาะ
ตามที่แจ้งมาเมื่อกี้ว่า
ทางของกลุ่มโรคต่างๆนะครับ
มีอะไรกรณีเร่งด่วนหรือไม่ถ้ามีกรณีเร่งด่วน
ที่บอกว่ามาจองคิวตั้งแต่ตี
เขาสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลา
2 คิดว่า
และเราก็จะมีระบบที่จะ
น่าจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนเพราะระบบคิวของโรงพยาบาล
มาตรวจเบื้องต้นให้เขาเรียกว่าเคลียร์ช่องปากให้
จะเปิดรับตอน
อยู่แล้วทุกราย
6 โมงเช้าไม่ใช่ตี 2นะฮะ
สำหรับคิวเนี่ย
อืม
นี้น่าจะเป็นการเข้าใจผิด หรือก็ไม่รู้ว่าได้รับข้อมูลที่บอกว่านะครับมารับบริการตั้งแต่ตี 2เนี่ยอันนี้ข้อเท็จจริง ผมคิดว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเพราะจริงๆระบบคิวเราจะเริ่มเปิดประมาณ6 โมงเช้า นะครับจนกระทั่งคิวหมด นะครับเราก็จะปิดระบบคิวนั้นแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าคนไข้สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ตามที่แจ้งมาเมื่อกี้ว่ามีอะไรกรณีเร่งด่วนหรือไม่ถ้ามีกรณีเร่งด่วนเนี่ยเขาสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาและเราก็จะมีระบบที่จะมาตรวจเบื้องต้นให้เขาเรียกว่าเคลียร์ช่องปากให้อยู่แล้วทุกราย สำหรับคิวเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นการเข้าใจผิดหรือก็ไม่รู้ว่าได้รับข้อมูลจากไหน นะครับเพราะว่าคิวของการทำฟันปลอมของเราเนี่ยโดยเฉพาะกรณีทำฟันปลอมที่สามารถถอดได้เนี่ย ของเรามีคิวนะครับก็อยู่ในประมาณ2 ปีเศษไม่ใช่8 ปีดังที่เป็นข่าว นะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงข้อเท็จจริงให้ ทาง ทุกท่านที่ต้องการรับข้อมูลทราบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ครับของเราเนี่ยมีหมอเฉพาะทางที่ทำด้านนี้นะครับโดยตรงสำหรับทำฟันปลอมถอดได้เนี่ย2 ท่าน นะครับซึ่ง ทั้งสองท่านเนี่ยเราจะสามารถทำได้ ต่อสัปดาห์ประมาณ8 ราย คนไข้8 รายแต่เราอย่าเข้าใจนะครับว่า8 รายเนี่ยอุ้ยทำไมทำได้น้อยจัง ใน8 รายกว่าจะทำฟันปลอมแล้วเสร็จคนไข้แต่ละคนต้องมาได้รับการตรวจอย่างต่อเนื่อง คนละอย่างน้อย 5-6 ครั้งข้อมูลที่บอกว่า
นี่แหละฮะฉะนั้นเนี่ย
มา
มันมี2จุดที่ท่านผอ.เน้นอธิบายก็คือที่บอกว่ามาตี 2แล้วก็ยังไม่ได้มาจนเกือบ10 ครั้งก็ยังไม่ได้รับสานะครับผอ.บอกว่า
ใช่ไหมเขาก็
คิวรับบัตรเนี่ย6 โมงเช้า
หนูยังโทรไปถามเลยว่า
อืม
นะฮะ
ต้องทำยังไงบ้าง
ฉะนั้นไม่น่าจะถูกต้องนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะ
คุณหมอช่วยดู
ผมก็เชื่อว่าทางคุณภาคิน
เขาก็จะจัดการ
ไปจริงตอนตี 2นะฮะ
แบบนั้นมันต้องฉุกเฉินอยู่แล้ว
จริงอยู่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ต้องรอถึง
เปิดรับบัตรคิวเวลา6 โมงเช้านะฮะ แต่จะมีใครไป6 โมงเช้าแหละฮะ
เขาลงไปก่อน
ก็ไปก่อน
เออ
แล้วผมก็เชื่อว่าคนที่รับบัตรคิวเบอร์1เนี่ยไปเที่ยงคืนผมก็เชื่อด้วย
อืม
ผอ.ก็รู้นะคุณหมอก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะคือเขาไปก่อนจะต้องเปิดถึงเวลาเปิดรับคิวไงฮะ เขาต้องไปก่อน
ใช่
นะฮะเพราะถ้าเกิดคุณ เปิดรับบัตรคิว6 โมงเช้าเอางั้นไป6 โมงเช้า ไม่มีทางได้
ใช่
จะไปเจอสภาพอะไรฮะ คุณก็จะไปเจอสภาพที่เขา เอารองเท้าจอง
ใครมาก่อนใช่ไหมอ่า
ใช่ เขาจะเอารองเท้าจองเอาไว้จองเอาไว้จองเอาไว้
อืม
นะยังคือจองไว้ตั้งแต่ก่อน6 โมง
ใช่
มันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ฉะนั้น ท่านผอ.มาชี้แจงจุดนี้เนี่ย มันอาจ
ข้อมูลที่บอกว่า
จะ ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
นะครับ
อืม
ไม่มีใครไป6 โมงเช้าหรอกฮะท่านก็ทราบ ส่วน ที่คุณภาคินบอกว่ามีพยาบาลเดินมาบอกเขา ถึงได้รับบัตรคิวนะก็ต้องใช้เวลารักษา8 ปี
อืม
อันเนี้ยผมก็เชื่อว่าพยาบาลพูดจริง
อืมอืม
นะจะพูดด้วย ความไม่รอบคอบหรือจะพูดด้วยอารมณ์หงุดหงิดหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ก็พูดไปซึ่งระยะเวลาที่แท้จริงท่านผอ.บอกแล้วว่า นานสุดก็2 ปีเศษ สำหรับการทำฟันปลอมแบบถอดได้ซึ่งมีหมอทำให้เพียงแค่2 คน สัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะดูแลคนไข้ได้เพียงแค่8 คน แสดงว่า2 คนนี้ดูแลคนไข้สัปดาห์หนึ่ง4 คนนะ
อืมอืม
4 คนเองนะ
อืม
ก็น้อยไปหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ฟังเผินๆน่ะก็ต้องน้อยแหละ ใช่ไหมฮะ
เพราะหมอมีแค่นั้นนะ เออ
หมอมีแค่2 คนที่
มีแค่สองคน
ดูแลเรื่องการทำฟันปลอม
อืม
นะฮะแล้วก็วันหนึ่ง ที่นี่ท่านผู้ชมฮะ รับบัตรคิวสำหรับคนที่ walk in เข้าไปไม่ได้นัดเนี่ย ได้เพียงแค่12 คนเท่านั้น12 คนเท่านั้น ฉะนั้นแน่นอน เขาต้องไปเร็วที่สุดนะไปเที่ยงคืนเนี่ยคือแทบจะไปนอนที่นั่นเลย
อืมอืม
เพื่อเป็น1 ใน 12ที่เหลือเนี่ยอีก38 คิวเนี่ยเป็นผู้ป่วยนัดหมาย
อ่า
ก็เหมือนกับว่าคุณธีระเคยไปหาหมอที่นี่
แล้วหมอนัดให้มา
หมอนัดให้มาวันนี้แสดงว่าเขาหักคุณไปแล้ว1 เหลือ 49แล้ว
อืมอืม อืม
นะและหักไปเรื่อยๆ คือเขาแบ่งเอาไว้สำหรับ ผู้ป่วยที่นัดเนี่ย38ฉะนั้นรับ walk in เพียงแค่วันละ12
ก็คือพวกที่ไปจองคิว
ใช่ เพราะวันหนึ่งที่เนี่ยรับเพียงแค่50คนไข้คนนั้นเอง
อืม
50คนไข้เนี่ยหักไป38แล้ว
อืม
ดูนะ
ฉะนั้น12เนี่ยไม่เยอะ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดรับแค่12คนแล้ว ที่หมอบอกอะเปิดให้รับตอน6 โมงเนี่ยยังไงยังไงเขาก็ไปก่อน
ใช่
ใช่ไหมเขาก็ไปก่อน
ใช่ ก็เป็นว่า ถูกกันคนละส่วน
อืมอืม
คุณหมออธิบายก็ถูก
อืม
แต่สภาพความเป็นจริงเนี่ยยังไงก็ไปก่อนนะ ฉะนั้นถามว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณภาคินนะครับเจอแบบนี้เป็นไปได้อยู่แล้วเขาไม่โกหกเหรอฮะ
อืม
ก็จะโกหกทำไม ใช่ไหม เขาพาป้าเขาไปเนี่ยเกือบ10 ครั้งไม่ได้รักษาเลย
อืม
เพราะไปไม่ทันไง
ใช่
นี่ฮะ
ท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นเรื่องของ ตำรวจปอท ตำรวจปอทนะฮะไปทลายแก๊งฟอกเงินกับกลุ่มจีนเทา ก็จับผู้ต้องหาได้มาทั้งหมด10คนนะฮะเป็นคนไทยและคนจีน10คนนี้เนี่ยนะเป็นคนไทย6คนนะฮะนางสาวอัชลานางสาวพรทิพย์นายนพวิทย์นายชลธีนางสาวปันธารีนางสาวสุภาวดี แล้วก็ที่เหลืออีก4คนเป็นคนจีน ตำรวจบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็วิธีการหลอกลวงเหยื่อมาโดยตลอด อาศัยส่วนใหญ่จะอาศัยพฤติกรรมของเหยื่อในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเช่นการซื้อของผ่านทางออนไลน์การเช่าที่พัก แล้วก็ปัจจุบันพบว่ามิจฉาชีพเลือกใช้วิธีในการหลอกลวงเหยื่อในรูปแบบของการหางานหรือว่าหารายได้พิเศษนี่นะฮะซึ่ง ตำรวจเนี่ยนะฮะ บอกว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีที่แล้ว ผู้เสียหายเนี่ยเขาต้องการหางานทำหารายได้พิเศษก็ไปพบโพสต์ ในโซเชียลมีเดีย ประกาศหาคนทำงานพิเศษเสริมรายได้ เป็นการรับสินค้าไปแพ็คที่บ้านโพสต์แบบนี้เราคงจะเคยเห็นนะฮะ ใครที่อยากหารายได้พิเศษรับสินค้าไปแพ็คที่บ้านแล้วก็จ่ายเงินตามจำนวนที่คุณทำได้ประมาณนี้ ผู้เสียหายซึ่งกำลังหางานทำอยู่ก็เลยสนใจเฮ้ยโอ้โห งานนี้เอากลับมาทำที่บ้านด้วยช่วงแรกคนร้ายก็ชักชวนทำงานรูปแบบ ในรูปแบบออนไลน์นะครับโดยเป็นการกดไลค์เป็นงานกดไลค์เพิ่มยอดติดตามต่างๆพอผู้เสียหายทดลองทำงานปรากฏว่าได้รับเงินจากการทำงานจริงหลายครั้ง จากนั้นคนร้ายเริ่มชักชวนให้ผู้เสียหายทำกิจกรรมพิเศษต่างๆโดยกิจกรรมเหล่านั้นผู้เสียหายต้องเอาเงินมาลงทุนก่อนจากนั้นจะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานตามเงินลงทุนที่ลงทุนไปผลตอบแทน 30% บ้าง 50% บ้าง ผู้เสียหายซึ่งทำงานกับแก๊งนี้อยู่แล้วโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นพวกแก๊งมิจฉาชีพเพราะว่าทำไปก็ได้เงินทำไปก็ได้เงินพอเขาบอกว่าหลอกให้ลงทุนร่วมกับการทำงานนะฮะก็ลองลงทุนไปเอ๊ะก็ยังได้รับผลตอบแทนอยู่แล้วก็มุกเดิมท่านผู้ชมคงจะเดาปลายทางออกหลังๆพอหลอกให้ลงทุนมากๆก็ลงทุนเพิ่มเข้าไปจนที่สุดแล้วถอนเงินคืนมาไม่ได้คนร้ายก็จะไปเหตุผลว่ามันเป็นความผิดของผู้เสียหายเองที่ไม่ทำตามขั้นตอน เนี่ยนะฮะที่สุดแล้วเนี่ย ก็ถูกฉ้อโกงเงินไปคดีนี้เนี่ยมีคนถูกหลอก60กว่าคนมูลค่าความเสียหาย10กว่าล้านบาท ต่อมาตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะยื่นคำร้องขอศาลออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะที่ถูกออกหมายจับมี32คน มีบัญชีม้าคนไทย10คน กลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน2คน ขบวนการที่มีการฟอกเงิน20คน ชุดหลังเนี่ยขบวนการฟอกเงิน20คนเนี่ยมีชาวจีน14เกาหลี5แล้วก็คนไทยอีก1เนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นพอตำรวจได้หมายจับช่วง 11-14 กุมภาพันธ์ก็เปิดปฏิบัติการทลายแก๊งฟอกเงินมังกรเทาตรวจค้น 20.8 จังหวัดนะครับกรุงเทพ7จุด เชียงใหม่5จุดสมุทรปราการ3จุดสระแก้วปราจีนบุรีนครศรีธรรมราชสมุทรสาครและสมุทรสงครามอีกอย่างละ1จุด สุดท้ายแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้10คนอย่างที่บอกไปนะครับ นี่ฮะ เป็นแก๊งใหญ่เลยนะครับ นี่ แล้วก็สามารถตรวจยึดทรัพย์สินได้โอ้โหเพียบ นะฮะนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องประดับรวมแล้วก็400กว่าล้าน ลดด้วยเห็นไหมฮะ
คือเมื่อวานเนี่ย มีเรื่องการจับกลุ่มจีนเทาเนี่ยเยอะมาก
ใช่
นะเยอะมาก เยอะจนผมว่า ทีมข่าวเราก็ยังงงเลย เวลาคุณอ่านจีนเทาเนี่ยมันยังงงเลยว่าจะขึ้นภาพไหนดี
<laughs> มันจีนเทาหมด
ใช่นะ ที่เรียงอยู่ตรงหน้าเนี่ยนอกจากที่คุณธีระอ่านไปแล้วนะท่านผู้ชมฮะ สืบนครบาล PCT บุกทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ อันนี้ แล้วก็ข่าวต่อมาจับ15ชาวจีนเปิดคอนโดหรูเปิดเล่นพนันเกมออนไลน์ นะ ตำรวจบุกทลายบ่อนพนันทุนจีนเทาย่านห้วยขวาง จนผมอ่านผมก็ยังงงเลยมันข่าวเดียวกันเปล่าวะ นะ
เออใช่
เพราะเวลามันเขียนเนี่ยบางทีมันก็ ไม่ได้ระบุเวลาที่มันชัดเจนเนี่ยนะ ว่ามัน ไอ้ข่าวเนี้ยมันเกิดขึ้นกี่โมง ของวันไหนนะ
อืม
อย่างสืบนครบาล PCT บุกทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้โอเค 13:30 น.นะของวันที่18กุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้
อืม
อีกข่าวหนึ่งนะฮะ อีกข่าวหนึ่งนะครับ ตำรวจบุกทลายบ่อนพนันทุนจีนเทาย่านห้วยขวางมันเขียนว่าเมื่อกลางดึกคืนวันที่19กุมภาพันธ์ เมื่อกลางดึกคืนวันที่19กุมภาพันธ์วันนี้วันที่อะไร
19ก็คือเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ เมื่อกลางดึกคืนวันที่19
ก็ต้องหลังเที่ยงคืนของเมื่อคืนนะ
ใช่ต้องบอกว่าเมื่อกลางดึกนะวันที่19ที่ผ่านมาเนี่ย หรือเมื่อคืนนี้
เออ
ที่ดีสุดคือมันต้องบอกเวลา
ใช่
นักข่าวมันก็ไม่บอกเวลาไง
เออ
ไอ้กลางดึกเนี่ย มันคือตอนไหน
อืม
ใช่ไหม นี่ฮะ อันนี้ขออนุญาตบ่นทีมงานให้ท่านผู้ชมได้ฟัง ว่า มันเขียนข่าวเนี่ยมันก็ ไม่ได้เผื่อคนอ่านข่าวและเผื่อคนทำงาน
อืม
คนทำงานก็งงเลยคุณอ่านข่าวไปต้องเป็นนาทีแล้วนะกว่ามันจะขึ้นภาพถูก เพราะมันเยอะ
เยอะ
แม่งจีนเทาทั้งนั้นเลยนะฮะข่าวนี้นะ สืบนครบาล PCT บุกทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะครับตำรวจเนี่ยทำถึงมากท่านผู้ชมฮะ ตำรวจเนี่ยเอา รถปอไปบุกจับเลยนะ
นั่งรถเมล์ไปเลยเหรอ
<laughs> คือ เหมือนกับยืมรถปอไปอ่ะ
เออ
เหมือนกับจะรู้ว่าผู้ต้องหาเยอะแน่
อืม
หรือจะต้องไปขนของกลางเยอะยังไงก็ไม่ทราบ พลตำรวจเอกทัชชัยปีตะนิลบุตรเจรตำรวจแห่งชาติในฐานะผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ พร้อมกับพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำทีมตำรวจโอ้โหอ๋อนำทีมตำรวจไป100 กว่าคน
ขึ้นรถเมล์ไป
ขึ้นรถเมล์ไปนี่ท่านผู้ชมฮะ
อ๋อเหมือนพรางตัวเปล่าไม่รู้นะ
เป็นผู้โดยสารเลย
พราง ไงเออ
<laughs> นี่ท่านผู้ชมฮะ เป็นไปได้ พอรถปอคันนี้ไปจอดหน้าตึกปุ๊บ มันก็อาจจะดูไม่ออกไง ว่าเป็นรถโดยสารปกติหรือเป็นพอมารู้ตัวอีกทีเฮ้ยไม่ทันแล้วเว้ย
มาแล้ว
มาแล้ว นี่นำตำรวจไป100 กว่าคนนะท่านผู้ชมฮะ เพราะไปทลายเปิดปฏิบัติการทลายรังปลวกบอสจีนย่านห้วยขวางนะครับ ไปตรวจค้นอาคารชื่อดังแห่งหนึ่งอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะที่มันไม่ค่อยจะบอกชื่ออาคาร อาคารชื่อดังบนถนนรัชดาภิเษกนะครับยึดของกลางป้ายบริษัท ลักคิงจำกัด บัตรห้อยคอพนักงาน13ใบเสื้อโปโลโลโก้ลายปักลักคิง8ตัว วงล้อเสี่ยงทายแผ่นสติกเกอร์ แผ่นคูปองเติมเงินอุปกรณ์สำหรับการไลฟ์สดเอทานอลฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ ทางท่านพลตำรวจตรีนพสินบอกว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์ พลตำรวจเอกทัชชัย สั่งการให้ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นำกำลังตำรวจ ไปบุกจับกุมนายหยีวานโย
อืม
และนายลี่เว่นเจียซึ่งเป็นบอสคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนในตึก25ชั้น เมืองปอยเปตจับกุมได้ที่หมู่บ้านหรูย่านรัชดาภิเษก ตรวจยึดทรัพย์มูลค่า15ล้านนะฮะต่อมาก็ขยายผลกระทั่งพบกระเป๋าวอลเล็ตลับ นำไปสู่การอายัดเงินนะฮะ ประมาณ84ล้าน รวมทรัพย์สินที่ตรวจยึด นะครับทั้งหมดได้อีกกว่า100ล้าน และยังพบหลักฐานทั้งสองพัวพันกับการเป็นธุระจัดหาคนไปประเทศเพื่อนบ้านอีกที่แม่สอดอีก ไอ้หยีวันโยกับ ไอ้หลีเว่นเจียเนี่ยนะฮะ แล้วก็ในโทรศัพท์ ของบอสจีนทั้งคู่ยังเป็นแอดมินควบคุมระบบหลังบ้านเบราว์เซอร์ ที่ใช้หลอกลวงจนนำไปสู่การค้นพบรังปลวกในประเทศไทย บอสทั้งสองคนเป็นเจ้าของบริษัทในประเทศไทยเป็นบริษัทที่เปิดมาเพื่อใช้ขโมยข้อมูลส่วนบุคคล นำไปขายให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตรวจพบว่ามีข้อมูลบุคคลรั่วไหลไป 88,000 รายชื่อ โดยใช้ชื่อบริษัทว่าลัคคิงอำพรางให้ประชาชนโอนเงินเข้ามาลุ้นชิงของรางวัลแต่แท้จริงและเป็นการหลอกลวงเอาทั้งเงินและข้อมูลจาก ประชาชน นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็เลยมาทลายนะฮะ ซึ่งก็ตามข่าวไม่ได้บอกว่า นำกำลังตำรวจมาเยอะแยะเนี่ยนะจับกุมผู้ต้องหาที่บริษัทเนี่ยได้กี่คนไม่ได้บอกนะครับแต่บอกว่าไปจับกุมนายสองคนนี้มาตั้งแต่ที่
อืม
ปอยเปต นะไม่ได้จับได้ที่ปอยเปตนะคือเขาเป็นบอสคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปตแต่เขาอยู่ที่รัชดาภิเษก ไอ้สองคนนี้นะฮะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมฮะ โอ้โห เป็นปฏิบัติการที่แปลกมาก ต้องไปยืมรถขสมก.มาใช้
ขนไปเยอะเลย นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับเรื่องของ เหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกส่งตัว ข้ามฝั่งมาที่ประเทศไทยเมื่อวานนี้ที่มทบ310อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับซึ่งเป็นสถานที่พักคอยของเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกส่งตัวมายังประเทศไทยนะครับแล้วก็เอามาพักเอาไว้ที่นี่เพื่อจะได้มีการสอบสวนคัดกรองแล้วก็ให้สถานทูตของประเทศต่างๆมารับตัวพลเมืองของตัวเองกลับไปนะฮะ ก็เมื่อวานนี้ แต่เช้าเลยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากคุณชูชีพพงษ์ชัย ก็เดินทางไปที่มทบ310ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่คนที่ปฏิบัติงานแล้วก็คุยกับพวกเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องผ่านล่ามเพราะ มีมาจากหลายชาตินะฮะ ก็เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตศรีลังกามารับตัวเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นชาวศรีลังกา จำนวน1คนก็รับไปแล้วนะครับ ทางผู้ว่าตากเนี่ยบอกนะครับว่าขั้นตอนการช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเมียวดีเมียนมา ตามขั้นตอนที่ได้มีการหารือกันในคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า TBC รวมถึงจากที่ ที่ไทยเคยช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้ยืนยันว่าสถานที่ที่จะใช้รองรับในการรับตัวเหยื่อจะเป็นสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2พอเหยื่อมาถึงก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติซึ่งจะใช้ระบบ ไบโอเมตริกในการตรวจเอกสารต่างๆใช้เวลาในการตรวจสอบคนหนึ่งไม่นานนะประมาณ 2-5 นาทีก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเอกสารนะครับ ก็ยืนยันว่าไทยจะไม่มีสถานที่พักพิงให้แล้วนะครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระเชิงพื้นที่ที่จะต้องดูแลคนที่ถูกส่งมานะครับตอนนี้นะครับ ในสถานที่พักพิงมีเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมาส่งให้ไทยเนี่ยนะฮะที่ ท่า 28 บ้านช่องแคบจังหวัดตาก มีอยู่ 260 คน ส่งมาเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ 260 คนจาก 20 สัญชาตินะฮะ ก็คนกลุ่มนี้เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ 258 คน ส่วนอีก 2 คนซึ่งเป็นชาวไต้หวันไม่ใช่ผู้เสียหายตำรวจก็ต้องถูก ส่งตัวให้ดำเนินคดีนะครับ นี่นะฮะส่วนคนอื่นๆสถานทูตแต่ละประเทศก็ทยอยติดต่อมารับตัวกลับไปนะครับ นี่นะฮะ200 กว่าคนนะ ก็ต้องรอให้ทางสถานทูตของประเทศนั้นๆเนี่ยมารับไปเมื่อวานนี้ก็มีรับไปบางส่วนนะครับ 20-30 คนได้ คือพวกนี้เป็นเหยื่อนะ
ใช่ใช่
เขาต้องมาคัดดูอีกว่าคนที่กลับมาแล้วบอกโอ้โหผมเป็นเหยื่อผมเป็นเหยื่อเนี่ย ต้องดูก่อนถ้าบางคนสมัครใจไปแล้วรับเงินรับทองที่นั่นเนี่ยไม่ใช่เหยื่อนะฮะ ถ้าถูกหลอกไปเนี่ยอันนี้คือเหยื่อ หลายเชื้อชาติมากนะ
หลายประเทศมาก
หลายประเทศ
โอ้โหนี่เป็นปีแห่งการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมมาได้กลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ